สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับสาว Rissty พาเลาะในช่องยูทูบค่ะ มื้อนี้สาว Rissty พาเลาะสิให้ FC มาเบิ่งนะคะ สาวนกคนสวยนะคะ คงสิจำได้นะคะ สาวนกคนสวยนี่อยู่เป็นนางเอก MV ของสาวนวลน้ำแทงคอยอ้ายนะคะ ของสาว Rissty พาเลาะเองนะคะ มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านสาว Rissty นะคะ กับผู้บ่าวเพิ่นเนาะ อ้ายจาก สปป ลาวเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวสาว Rissty พาเลาะกินนะคะ แซ่บนะคะ เพิ่นว่ากับข้าวมื้อนี้นะคะ สาว Rissty พาเลาะก็เลยสิให้ FC ลองเบิ่งนะคะ แล้วก็มากินนำกันค่ะ แซ่บหรือบ่แซ่บให้สาวนกเป็นผู้การันตีนะคะ นะคะ FC มาเบิ่งกับสาว Rissty พาเลาะค่ะ เป็นไงคะ
แซ่บค่ะ แซ่บหลาย
เครื่องเทศแนวใดล่ะ
เครื่องเทศบ่ เครื่องเทศมันก็มีใบมะกรูด มีหอมแดง แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็เป็นตะไคร้
ค่ะ นี่ครับพี่น้องนะครับ บ่าวลาวสาวไทยเนาะ นี่คู่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ที่อำนาจเจริญค่ะ กับสาว Rissty พาเลาะนะคะ เราติดตามมาเบิ่งค่ะ ผู้บ่าว สปป ลาวมาเจอรักแท้กับสาวไทยแลนด์เนาะ แล้วก็มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านสาว Rissty พาเลาะนะคะ เพื่อนสาวสาว Rissty พาเลาะเองนะคะ อันนี้แฟนเพิ่นค่ะ แซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บจ้ะ
แซ่บ
มาเด้อ
แซ่บหลายค่ะ มากินกับสาวนกเนาะ
จ้า มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บ
นะคะ ผู้บ่าว สปป ลาว หล่อเด้ รูปหล่อค่ะพี่น้องค่ะ สาวไทยก็งามคือกันค่ะ บ่แพ้กันเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ FC ที่ติดตามสาว Rissty พาเลาะนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ FC ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย